นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุ
ขอนิมนต์พระคุณเจ้า ลงมาฉันที่โต๊ะภัตตาหารแล้วก็ ฮะ ยังยังยัง ให้พระฉันเพลก่อน ฮะ ก็เดี๋ยวก็เชิญพินิจกับครอบครัวแล้วก็ นั่นทุกคน ถวายที่โต๊ะนั่นนะฮะยกอาหารถวายหรือจะเป็น ยกโต๊ะพร้อมๆกันก็ตามอัธยาศัยนะครับเอาไป ร่วมกันถวายภัตตาหารด้วยกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่นำภัตตาหารมา ถวายเพลวันนี้ ร่วมกับพินิจนะครับ ก็ตั้งติดจ้างไต นะฮะ ถวาย ภัตตาหารเพล นะถ้าไม่ได้ไป